สวัสดีครับทุกคนเดี๋ยวในคลิปวิดีโอนี้นะครับพี่จะพาทุกคนนะครับไปเดิน quest นะครับผมหาลูกบอลทั้ง 7 ลูกนั่นก็คือ quest Godly ของโกคูตัวใหม่นั่นเองนะครับก็จะอยู่ quest นี้เลยนะครับกดมาด้านนี้นะครับทุกคนก็จะเห็นว่ามี quest นี้นะครับ Find the 7 Hidden Mysterious Ball นะครับก็คือตรงนี้นะครับก็คือ0/7 ตรงนี้เราต้องหาบอล7 ลูกนั่นเองนะครับมันจะมี 4 ลูกนะครับที่อยู่โลก1นะครับแล้วก็ 3 ลูกนะครับอยู่ที่โลก2นะครับทุกคนโอเคไหมตอนนี้เนี่ยเราอยู่ที่โลก 1 กันนั่นเองนะครับทุกคนนะถ้าใครนะครับแบบรอไม่ได้หรือมีตังค์นะครับสามารถซื้อ Wish Ball Radar ตรงนี้ได้เลยนะครับราคา 199 Robux เวลาเราเข้าไปเล่นในด่านนะครับมันจะขึ้นบอกว่าบอลเนี่ยอยู่ระยะที่เท่าไหร่นะครับให้เราเดินไปเรื่อยๆ จนกว่าระยะมันจะใกล้เคียงที่สุดนะครับก็จะเจอตำแหน่งของบอลนะครับแต่ว่าจริงๆเนี่ยใครที่ยังไม่ได้ซื้อก็ดูคลิปนี้ก่อนก็ได้นะครับทุกคนโอเคไหมเริ่มที่บอลลูกที่1นะครับทุกคนก็ให้ทุกคนนะครับไปตามพี่ได้เลยนะ ก็ให้เรา warp ไปที่ story นะครับมันจะอยู่ Act 4 Desert Village นะครับนี่ Act 4นะ Desert Village Act ที่4นะครับเลือกระดับ Nightmare ไปเลยพี่ไม่แน่ใจว่า Normal มัน drop หรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวเราเลือก Nightmare ไปเลยแล้วกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวเข้าเกมไปเลย
สำหรับน้องๆนะครับที่กำลังมองหาการฟาร์มเกม Anime Last Stand Anime Defender และ Anime Royale นะครับแบบ AFK หาของ 24 ชั่วโมง แต่ไม่มีเวลาในการเฝ้าหน้าจอ พี่ขอแนะนำ UG Phone เลยนะครับ แอปพลิเคชันเช่ามือถือรองรับ PC iOS และ Android UG Phone นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่ออนไลน์บนคลาวด์ 24 ชั่วโมงนะครับ ต่อให้เราปิดคอมปิดมือถือไปแล้วตัวเราก็ยังฟาร์มอยู่นะครับ ไม่ใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ มันจะเป็นอินเทอร์เน็ตของตัว UG Phone เองนะครับทุกคน มีแพ็กเกจให้เลือกมากมายนะครับ พี่แนะนำ GVIP ขึ้นไปนะครับ จะลื่นกว่า แล้วก็มันจะแพงกว่าแค่นิดเดียวนะครับทุกคนนะ รองรับการใช้งานภาษาไทย สมัครครั้งแรกเนี่ยรับส่วนลดสูงสุด 50%เลยนะครับ ถูกกว่า Red Finger อย่างแน่นอน มีช่องทางการชำระเงินมากมายนะครับ ไปตามกันได้ที่ UG Phone นะครับ ทุกคนครับ ตอนนี้เนี่ยช่องของเรานะครับมี Facebook Fanpage เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ เข้ามากดติดตามกันได้เลยนะครับผมลิงก์เนี่ยทุกคนสามารถเอาจากหน้าช่องตรง YouTube ได้เลยนะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับ ทุกคนฝากติดตามกดไลค์กันด้วยนะครับ ทุกคนขอบคุณครับ
สุ่มไก่1ล้านเพชรราคาเพียง 1 บาทเองนะทุกคนได้รหัสแล้วนะครับ มาดูกันก็จะมี 1 ร้านจริง ๆ ด้วยนะครับ มีไก่เพชรขายราคาถูกไก่ตัว secret เพียบไก่ตัว mythic และ shiny ก็มี มีเพชรขายด้วยรับกด game pass เติม Robux แท้ปลอดภัย 100% DC Shop จดทะเบียนการค้าแล้วมีแจกโค้ดด้วยเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย โอเคครับผมทุกคนเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ทุกคนจะเห็นว่ามอนมันเดินออกมาจากตรงนี้ใช่ไหมครับก็เดินตามทางมานะครับ แบบนี้นะเดินตามทางที่มอนมันเดินออกมาแบบนี้นะครับ ทุกคนนี่เดินตามทางมาแบบนี้เลยนี่เห็นเปล่าเลี้ยวตรงนี้นะเลี้ยวตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นมีลูกบอลนะครับนี่เห็นเปล่าห้อยอยู่นี่นะครับนี่ก็เดินเข้ามานะครับ กด E ได้เลยนะครับ ลูกที่1นะครับทุกคนปึ๊บแล้วก็ไม่ต้องรอให้จบเกมนะครับ ก็คือกดออกได้เลย กดไปที่ฟันเฟืองมุมซ้ายนะครับ แล้วก็ teleport ไปที่ล็อบบี้ได้เลยแบบนี้นะครับโอเค ลูกที่ 1 ประมาณนี้นะ ดูไม่ทันก็ลองกอดูนะครับ ต่อไปลูกที่2นะครับ ทุกคนก็จะอยู่ที่ Act 6 ของด่านนี้นะครับ Planet Namek นะครับ นี่ Act 6 นะ Planet Namek นะครับ แล้วก็เลือกเป็น Nightmare ไปเลย โอเคไหม Select แล้วก็ไปกันเลยนะครับโอเค ทุกคนเมื่อเราเข้ามาแล้วเนี่ยจริงๆลูกบอลมันจะยังไม่เกิดทันทีนะครับอาจจะต้องเล่นให้เกิน wave 1ไปก่อนนะครับทุกคนนะเดี๋ยวรอเล่นไปแป๊บนึงก่อนนะครับอันนี้รอแป๊บนึงนะตอนนี้เรา warp เข้ามาแล้วนะครับก็รอมอนเดินแล้วก็วางตัวกันก่อนนะแล้วก็ค่อยเล่นนะครับทุกคนจริงๆเหมือนว่ามันจะขึ้นด้วยนะว่าบอลเกิดแล้วนะครับเดี๋ยวพี่ขอวางตัวก่อนนะครับตอนนี้ wave 2แล้วนะครับทุกคนแล้วก็ปรับไปคูณ1ดูดิ สำหรับจุดนี้นะครับสำหรับ planet เนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ขวามือตรงนี้นะครับนี่ มันจะอยู่ตรงนี้เลยนี่ปะจุดเกิดนะครับอันนี้จุดเกิดนะจุดเกิดมอนนะครับก็เดินมาทางนี้นะ นี่อยู่ตรงนี้นะครับ ทุกคนอันนี้นะลูกที่2นะครับก็กดเคลมไปได้เลย โอเคไหมอันนี้ค่อนข้างง่ายนะครับ จุดที่2นะครับโอเค ต่อไปเราไปหาจุดที่3กันครับ ทุกคนจุดที่3นะครับทุกคนจะอยู่ที่ด่าน Snowman นะครับ Snowy นะนี่ Snowy Domain นะครับแล้วก็จะเป็น Act ที่2นะครับแล้วก็เลือก Nightmare นะครับ Snowy Domain นะไปกันเลยนะครับ ลูกที่3นะโอเคครับผมทุกคนเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้เรานะครับเดินขึ้นมาตรงนี้นะครับ ทุกคนนี่เดินขึ้นมาตรงบ้านนะครับ นี่ตรงบ้านตรงนี้นะนี่บ้านเรานะครับ หน้าบ้านเราคือตรงนี้นะแล้วก็รู้สึกว่าบอลเนี่ยจะเกิดตรงนี้นะนี่บอลเนี่ยจะอยู่ฝั่งนี้นะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงก่อนนะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงเดี๋ยวเราฆ่ามอนกันก่อนนะครับเดี๋ยววางตัวฆ่ามอนกันหน่อยนะครับ ทุกคนนะปึ๊บนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเดินกลับไปดูใหม่ดีว่าเกิดหรือยังนะครับ ตอนนี้ wave 2แล้วนะนี่อ่ะเกิดแล้วเห็นปะนี่นะครับให้ดูอีกทีนึงนะครับ อันนี้เป็นเลือดบ้านเรานะหันหน้าเข้าแบบนี้นะหันหน้าเข้าบ้านเรานะครับ จุดเกิดบ้านเราแล้วก็ไปทางซ้ายมือนะครับ บอลก็จะอยู่ตรงนี้เลย อันนี้คือลูกที่3แล้วนะครับ ไปกันเลยนะ ลูกที่3แล้วนะครับ โอเค ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปต่อที่ลูกที่4กันเลยนะ ยังอยู่โลก1อยู่นะครับ ทุกคนทุกคนเดี๋ยวเราลองมาเช็ค quest ดูหน่อยนะครับ ว่า quest เรามันขึ้นไหมนะครับ ทุกคนนะ เช็ค quest Godly นะครับ ทุกคนนี่ดูดิว่ามันจะเป็น3/7ป่ะเห็นป่ะก็จะกลายเป็น3/7แล้วนะครับ ตอนนี้3/7แล้วนะ ต่อไปก็ลูกที่4นะครับ มันจะอยู่ที่ Lost Castle นะครับ ปราสาทนะ เนี่ย Lost Castle นะครับ อยู่ที่ Act 5นะทุกคน Act 5แล้วก็ Nightmare เหมือนเดิมนะครับ ไปกันเลยนะครับ โอเคครับผมทุกคนเมื่อเข้าเกมมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราอย่าเพิ่งหานะ รอวางตัวก่อนนะครับ รอวางตัวก่อนนะครับนะ เดี๋ยวรอวางตัวแป๊บนึงนะครับ กันมอนหลุดนะ เดี๋ยวพี่จะวางเลงโกคุนี่แหละ อ่ะเดี๋ยวรอวางก่อนแป๊บนึงนะ รอเงินเด้งแป๊บนึง วางได้ไหมวางได้ไหมปุ๊บนะครับ จากนั้นนะครับให้เราเดินหาไอ้นี่สุสานนะทุกคนนะ มันจะมีสุสานอยู่นะ นี่นี่นี่เห็นป่ะสุสานเนี่ย ให้เราเดินหาสุสานนะครับ มันจะอยู่ในสุสานนี้อ้าวเดี๋ยวเข้าไม่ได้ นี่นะครับ ทุกคนมันจะอยู่ในสุสานตรงนี้นะครับ นี่บอลลูกที่4นะครับ สุสานตรงนี้นะเห็นละอันนี้บ้านเรานะเห็นปะถ้าเราหันมานี่จะเห็นเลื่อนบ้านนะครับ มันจะเขาเรียกว่าอะไร มันจะอยู่แนวทะแยงกันแบบนี้นะครับ นี่ซ้ายมือเหมือนเดิมนะ ซ้ายมือนะ ถ้าเราหันหน้าเข้าบ้านก็อยู่ซ้ายมือนะ ตรงนี้นะครับ โอเคนะ แล้วก็กดเคลมไปได้เลย โอเค ทุกคนต่อไปนะครับ ลูกที่ 5 6 7 เนี่ย มันจะอยู่ที่โลก2นะครับ เดี๋ยวเราตัดไปเจอกันที่โลก2เลยนะครับ ทุกคนโอเคไหมโอเคครับผมทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่โลก2นะครับ ก็ว้าไปที่ story นะครับผมสำหรับลูกที่5เนี่ยมันจะอยู่ที่ Hog Town Act 3นะครับทุกคนนะ Hog Town ก็คือ story แรกเลยนะครับ Act ที่3นะครับเลือก Nightmare นะครับแล้วก็เข้าไปเลยอ่ะทุกคนเมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเรารอวางตัวก่อนนะครับ ตรงนี้พี่อยู่ที่จุดเกิดนะครับนะเดี๋ยวพี่จะเริ่มจากจุดตรงนี้นะ จะได้ไม่งงกันนะครับ ทุกคนนะเดี๋ยวกดวางตัวก่อนนะครับ 150นะรอเงินเด้งแป๊บนึง เอาเงินไม่เด้งเงินไม่เด้งโอเคเรียบร้อยเงินเด้งนะครับทีนี้นะครับก็อาจจะปรับเป็นคูณ1ก็ได้นะครับทุกคนถ้าเกิดว่าเอาสัก wave 3แล้วกันนะเดี๋ยวสัก wave 3เนี่ยเราปรับเป็นคูณ1นะครับที่ wave 3แล้วกันนะครับรอแป๊บนึงนะปรับเป็น wave 3ที่คูณ1คูณ1ละคูณ1เด้โอเคตอนนี้เราเริ่มจากตรงนี้นะครับก็เดินมาแบบนี้นะครับตรงเข้ามาแบบนี้เลยตรงเข้ามาแบบนี้นะครับทุกคนตรงเข้ามาแบบนี้เลยนี่โอ้ยเดี๋ยวนะติดติดโอ้ยมันติดอะทุกคน เชียร์เชียร์เชียร์ติดติดติดเอ้าตัวพี่ล้ม อ่ะโอเคทุกคนมันจะอยู่ตรงนี้นี่อยู่ตรงนี้นะครับนี่เห็นป่ะเห็นป่ะเนี่ยจะให้ดูยังไงดีเนี่ยมันจะอยู่ที่ตรงเนี้ยทุกคนเนี่ยถ้าเราหันไปแบบเนี้ยมันจะตรงข้ามกับเลือดบ้านเรานะครับเนี่ยอ่ะพี่จะให้ดูยังไงดีวะจะได้แบบเห็นกันชัดๆเนี่ยมันจะอยู่ที่ไอหอคอยทางเนี้ยทุกคนเนี่ยที่สูงๆแบบเนี้ยนะครับเนี่ยเห็นป่ะที่มันเป็นสูงๆแบบนี้นะครับแต่ว่ามันอยู่ด้านหลังนะนี่นะครับก็มาเก็บได้เลยนะครับนี่นะเม็ดที่5นะครับนะลูกบอลลูกที่5ของเราก็เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนต่อไปนะครับเดี๋ยวไปลูกที่6กันนะครับก็กดกลับไปที่ ล็อบบี้เหมือนเดิมนะทุกคนโอเคทุกคนต่อไปลูกที่6นะครับมันจะอยู่ที่ชิบูย่า Act 6นะครับทุกคนอันนี้ทุกคนต้องปลด story กันมาถึง story ที่5นะก็คือชิบูย่านะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ Act ที่6นะครับแล้วก็เหมือนเดิมนะครับพี่จะเลือกระดับแค่ Nightmare นะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปเล่นกันเลยนะครับเข้าไปหาดิไม่ได้เข้าไปเล่นโอเคปะโอเคทุกคนเมื่อเข้ามาแล้วนะครับก็จะได้ภาพหน้าจอแบบนี้เหมือนกันทุกคนใช่ไหมครับอันนี้ชิบูย่าเนี่ยหาง่ายนะทุกคนเนี่ยเดินตรงไปตรงนี้ก็เห็นเลยนะเนี่ยเดินตรงไปนี้ก็จะเจอเลยนะครับเดี๋ยวรอก่อนนะ wave แรกน่าจะยังไม่เจอนะทุกคนนะตอนนี้ wave 2แล้วเราลองเดินไปเช็คดิ wave 2เกิดยัง wave 2นะครับมันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละมันจะอยู่แถวๆนี้นะครับนี่มันจะอยู่ตรงนี้ตรงนี้ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับดูดิดูดิมันจะเกิดแบบให้เห็นเลยหรือเปล่านะครับทุกคนนะตอนนี้ wave ที่3แล้วนะครับทำไมไม่เกิดนะครับนะชิบูย่าหรือว่าต้องเลือกระดับเป็น Purgatory นี่ไงทุกคนเกิดแล้วนะครับเกิดที่ wave ที่4นะครับทุกคนนี่ระดับ Nightmare ก็เกิดเหมือนกันนะนี่นะครับทุกคนนี่แล้วก็กดเคมบอลที่6ไปเลยโอเคไหมประมาณนี้นะเคมไปแล้วมันก็ยังอยู่ที่พื้นเหมือนเดิมนะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ถ่ายรูปหน่อยดีกว่าไหนๆก็แบบถ่ายรูปดีกว่าถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปประมาณนี้นะครับบอล6ดาวนะมันก็จะมีดาว6ดวงด้วยนี่หว่าทุกคนเขาก็ทำรายละเอียดมาดีอยู่นะโอเคต่อไปลูกสุดท้ายนะครับทุกคนเราไปหาลูกที่7กันดีกว่านะครับก็กด warp ออกไปที่ล็อบบี้เหมือนเดิมนะครับโอเคครับผมทุกคนเรามา recheck quest กันหน่อยดีกว่านะครับว่า quest ของเรานะครับก็จะเป็น6/7แล้วหรือยังนะครับก็เดี๋ยวเช็ค quest กันหน่อยนะครับนี่ quest อยู่ที่6/7แล้วนะครับไปต่อไปนะครับลูกสุดท้ายนะครับมันจะอยู่ที่โซโซไซตี้นะครับค่อนข้างไกลเลยนะ story นี้เลยนะครับโซโซไซตี้แล้วก็ act ที่1นะ act แรกเลยนะ act 1นะครับ Nightmare นะครับโซโซไซตี้นะไปกันเลยนะครับโอเคครับผมทุกคนเมื่อเข้ามาแล้วนะครับก็เหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเรารอวางก่อนนะครับจริงๆเนี่ยบอลมันจะเกิดตรงนี้ครับนี่จริงๆมันจะเกิดตรงนี้ให้นะเอาเกิดเลยทุกคนอันนี้ wave 1เกิดเลยว่ะลูกที่7นะครับเห็นป่ะพี่ไม่ได้รอนะมันเกิดแล้วทุกคนเดี๋ยวพี่ขอวางก่อนนับกันมอนเข้าบ้านแล้วกันครับไว้พูดคุยกันนะนี่นะมันจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับนี่อยู่หลังกำแพงนะครับเห็นป่ะอันนี้มอนเดินมาจากตรงนี้นะครับจุดเกิดมอนเลยนะครับก็ตรงมานี่ด้านหลังก็เกิดเลยนะ wave 1ก็เกิดเลยว่ะอันนี้ขอเคมลูกที่7ก่อนนะครับทุกคน เกมลูกที่ 7 ไปเลยนะครับ ทุกคนโอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับทุกคนทีนี้นะครับเดี๋ยวเราออกไปเช็ค quest กันหน่อยดีกว่านะครับก่อนจะออกไปเนี่ยพี่ขอถ่ายรูปสักหน่อยหนึ่งจะหามุมก่อนนะครับทุกคนนะหามุมถ่ายรูปก่อนนี่มุมประมาณนี้ว่าถ่ายรูปได้ปะมุมประมาณนี้ ถ่ายรูป <laughs> มุมแคบมากเลยมุมแคบมากเลยนะประมาณนี้หาทำแบบทำปกอะไรอย่างนี้นะครับทุกคนนะโอเคไหมอ่ะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวตัดไปเจอกันที่ล็อบบี้นะครับทุกคนโอเคไหมโอเคครับผมทุกคนมาก็ตอนนี้ก็กลับมาที่ล็อบบี้โลก2นะครับก็มาเช็ค quest กันนะครับทุกคนนะก็น่าจะครบแล้วนะครับเป็น7/7เรียบร้อยแล้วหรือเปล่านะครับมาดูกันนะอ่ะก็จะเป็น 7 แล้วนะนี่นะครับบอลก็ผ่านนะ Find the 7 Hidden Material Ball นะครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เนี่ย quest Godly พี่จะขาดอยู่แค่ quest line นะครับอันนี้พี่ก็รู้วิธีการทำแล้ว แล้วก็100 wave เนี่ยพี่ยังเล่นไม่ผ่านนะพี่เล่นได้แค่ 92 wave เองนะครับนะใครใช้ทีมไหนเล่นผ่านก็คอมเมนต์บอกกันใต้คลิปนี้ได้นะครับทุกคนแล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้านะครับพี่จะมาสอนทำ quest Godly ทั้งหมดของตรงนี้นะครับทุกคนโอเคไหมก็จริงๆ quest มันไม่มีอะไรยากนะโกคูเขาเรียกว่าอะไรโกคู Godly ตัวนี้ถือว่าทำง่ายนะครับทุกคนโอเคไหมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ